อือหือเรียบร้อย อืมโอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาช่อนนะครับไล่กัดลูกปลานะครับอยู่ริมนู้นนะครับ โอ้เรียบร้อย อืมอืมนี่ไงเรียบร้อยเลยโอ้โหเผยตำแหน่งมานะครับเกษตรสิครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยมา มาเห็นถึงคุณสมบัติโลกันแปดกรัมหรือยังครับ ระยะนี้ก็เรียกง่ายว่าสุดวงสวิงนะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเสื้อใหม่หมวกใหม่โอ้โหต้องขออวดหน่อยแล้วกันนะครับก็สวัสดีนะครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับผมครับกับตุ้มทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอลเลคชันใหม่นะครับที่กำลังจะวางจำหน่ายนะครับในงาน ที เอส อี นะครับที่เซ็นทรัลบางนานะครับระหว่างวันที่สองถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับใครสนใจนะครับเข้าไปตามกันได้เลยนะครับทั้งหน้าเพจแล้วก็ที่หน้าบูธของเรานะครับสำหรับหมวกอันนี้นะเป็นคอลเลคชันใหม่เลยนะครับอันเก่านี่ใส่มาประมาณ สามสี่ ปีนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนคอลเลคชันแล้วนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ใต้หมวกมีด้วยนะครับ Street is my state นะฮะ ส่วนคอลเลคชันเสื้อนะครับใครเคยเห็นรูปในเพจแล้วนะครับที่เป็นรูปปลายักษ์นะครับอัญเชิญมาในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาตามล่าหาปลาช่อนเหมือนเดิมครับซึ่งช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงต้นหนาวแล้วนะครับอากาศกำลังเริ่มเย็นแล้วนะครับแต่ว่าน้ำในนานะฮะยังคงขังอยู่นะครับเป็นช่วงที่กำลังทรงตัวจะลงนะฮะผมก็เลยจะมาเก็บตกปลาช่อนนะครับโดยการนำเจ้าเหยื่อนี่ครับผมโลกันนะครับมาโซโร่ปลาช่อนในนานะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันครับว่าวันนี้จะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ จากสภาพที่เห็นนะครับตอนนี้น้ำมันก็ยังท่วมนาอยู่นะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูนี่มันเป็นอารมณ์แบบน้ำทรงๆแล้วนะครับ ทรงๆในที่นี้คือกำลังจะลงนะฮะในนาตอนนี้ผมคิดว่ามีปลาอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ดูครับเป็นทะเลสาบนะครับการที่จะไปควานหาตัวปลาช่อนนี่ก็จะค่อนข้างยากอยู่นะครับถ้าจะตกได้ช่วงคือตั้งตอนที่น้ำกำลังลงนะฮะ อันนั้นเราจะเจอแล้วบางทีเจอไซส์ใหญ่เลยนะครับพวกปลาค้างบ่อที่มันหลุดเข้ามานะฮะถ้ามานั่งไล่ตีทุกที่ก็จะค่อนข้างเสียเวลานะครับเราก็คงต้องตะเวนไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวหาจุดที่อันไหนที่มัน work มันจะต้องมีสักที่นะที่มันมีปลาช่อนรอเราอยู่นะฮะ โห หมายที่เพื่อนเห็นอยู่นี่นะครับอย่าคิดว่าเป็นทะเลนะครับลมแรงมากๆเลยนะครับลมก็ช่วงนี้เป็นลมว่าวนะครับลมหนาวนะฮะมันก็จะแรงแบบนี้แหละครับเราก็คิดว่าเราอยู่ทะเลแล้วกันนะฮะแต่ว่าเราสามารถตกปลาช่อนได้นะครับผม เราจะลองเข้าไปเช็ค ด้านมุมในๆนั่นนะฮะอาจจะมีปลาช่อนอยู่นะครับ มาเลาะตะลิ่งก่อนเลยนะฮะ เช็คของหน่อยว่ามีตัวเปล่าโอ้โหลมโคตรแรง ตีซ้ายนะครับ ขึ้นฝั่งเลยนะฮะ ลมแรงจัด อืม มาสวยๆสักตัวไซโลไซโล มีไหม โอเคไม่มีอะไรนะฮะ แหมไม่นูนแม่เลยนะฮะ สงสัยจะไม่มี ป่ะไม่มีเราก็ย้าย เจอหมายข้างทางสวยแล้วนะครับน้ำคลองท่วมเข้าบ้านคนนะครับอาจจะมีปลาช่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลงไปโซโล่ดูนะฮะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีใครมาตีนะครับ เพราะว่าไม่มีรอยแหนแตกไม่มีอะไรนะครับสวยๆเลยจุดนี้ เดี๋ยวเราเน้นตรงแนวนี้ก่อนเลยนะครับแนวคันดินเนี่ยแหละ โอ้โหเนี่ยอย่างนี้แหละ ที่เราต้องการ กัดโชว์ต่อหน้าเลยนะ อืม ดันกัดไม่โดนนะครับเสียของเลย อืมไปไหนแล้ววะ อืมนี่ไงโอ้โหเรียบร้อย โอ้มาแล้วครับ นี่ไซส์ปลาเกลือนะฮะกัดโลกันสีเทานะครับ อันนี้ผมขยับไม้จุดนะครับเมื่อกี้จากที่โดนตัวคือโดนตรงนู้นนะครับขยับมาข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเลาะริมตลิ่งฝั่งนี้นะครับดูเหมือนน้ำจะไม่ลึกมากนะครับ โอ้ยโอ้ยปลาช่อนนะครับไล่กัดลูกปลานะครับอยู่ริมนู้นนะครับ เรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยเลยโอ้โหเผยตำแหน่งมานะครับเกษตรสิครับผมเราตีถึงเยอะนะครับเพราะว่าด้วยโลกันมีน้ำหนักถึงแปดกรัมนะครับ ตีนี่เข้านู่นนะครับยันฝั่งนู้นเลยนะฮะ เสร็จครับเสร็จโลกันชับ มาครับมามามาเฮ้ยไซส์ดีด้วยเกินครึ่งโลตัวนี้ วัดทีเดียวอยู่เลยนะครับ แม่ดันกัดโชว์ซะได้นะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยก็ต้องวัดเลยมา นี่ ปลาเกลือมาอีกหนึ่งครับ เสร็จโลกันนะครับวัดทีเดียวอยู่นะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าแต้มรวมเท่าไหร่นะฮะ จบไปอีกหนึ่งหมายนะครับเราก็เน้นนะครับหมายละตัวสองตัวนะครับแวะสิบหมายนะครับอย่างน้อยเราก็ได้แล้วครับวันนี้สิบตัวนะฮะตั้งเป้าไว้งั้นก่อนแล้วกันนะครับแวะไปเรื่อยๆนะครับเจอตรงไหนสวยก็ตีตีแล้วก็ย้ายเลยครับเราไม่ตื้อนานนะฮะ อื้อหือเรียบร้อย อืมโอ้ย อืมโอ้ยบิน บิน โอ้ เสร็จครับ <laughs> ตัวแค่นี้บินเลยนะฮะอืมปลาเกลือ มาอีกหนึ่งแต้มนะฮะ รถคันละวัดเลยนะครับอยู่เลยนะฮะ อืม อันนี้ด้วยความที่เหยื่อโลกันเราเน้นตีไกลนะครับน้ำหนักตัวถึงแปดกรัมนะครับ ฟากขนูนนี่คือบอกเลยนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ เราไม่ต้องเดินไปใกล้ๆเพื่อตีครับบางทีเราอาจจะเสียตำแหน่งที่เราเข้าไปนะครับ จังหวะเข้าไปเจอปลาอยู่นี่ก็ แทนที่จะเป็นแต้มนะครับกลับกลายเป็นแบบโบแทนนะฮะ โลกันตัวนี้ก็เลยทำมาสำหรับเอาใจนะครับคนอยากชอบตีไกลนะฮะ แล้วก็ขึ้นน้ำเร็วด้วยนะครับจังหวะที่ตกน้ำแล้วกอนี่คือขึ้นเลยนะฮะไม่ต้องรอนาน เนี่ยนะฮะคือถึงฝั่งนู้นเลยนะครับถึงตรงที่เป็นแนวโอ้โหเรียบร้อยนี่ไง นี่ไงโอ้โห ไม่อยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยวัดขึ้นมาเลยครับร้อยวัดขึ้นมาเลยครับผม นี่บินเลยบินเลย ปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับกัดอยู่ริมปากท่อเลยนะฮะ ไซส์ประมาณสักสามขีดได้นะครับบริเวณจุดที่มันมีท่อน้ำนะครับก็จะมีผักตบนะครับก็ตีล่อนะครับไม้เดียวซัดเลยนะฮะ กัดเต็มปากเลยครับวัดนี่บินขึ้นมาเลยนะฮะ เฮ้ยโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ โอ้โหกระโดดสวนไปเลยนะครับ แม่แต่ว่าโชคดีนะครับเมื่อกี้ที่หลุดไปมันเป็นตัวเล็กนะฮะ มาลองลุ้นเหลี่ยมนี้ดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ แต่บรรยากาศมันก็ดูน่ามีอยู่นะครับ ชู อืม นี่ไง มีบอกแล้วมี บรรยากาศมันน่ามีมันก็ต้องมี โอ้โห กดไม้แล้วนะครับโรกันสีเทาวันนี้โคตรหมานเลยนะฮะวัดเข้ามุมปากนะครับอย่างนี้เข้ากระติกนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายมานี้นี่แต้มไหลรัวๆเลยนะครับกดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยๆแล้ว ตอนนี้หมายหลักๆเลยก็ไม่ได้เข้านาเลยนะครับเพราะว่านาอยู่ฝั่งนี้นี่คือน้ำท่วมครับ เดาทางยากไม่รู้จะตีไหนเพราะน้ำมันเยอะไปนะครับแล้วก็มาเน้นตีตามคลองนะครับล้อตลิ่งนะครับยังไงสูตรกบยางล้อตลิ่งนะครับใช้ได้อยู่นะครับ อ๋ออ๋อใช่หรือเปล่าเมื่อกี้มีขยับใส่นะครับ อยู่ในดงหญ้าที่มันขึ้นอยู่กลางน้ำนู่นนะฮะขยับใส่แต่ไม่รู้ว่าใช่ท่อนหรือเปล่านะครับ อืมปลาช่อนจริงนะครับกัดไม่โดน อยู่ที่ระยะนู่นเลยนะครับ ไกลสุดเลยนะฮะ สวยไม้นี้เข้าเป้านะครับ คือมันไม่ตามมากัดด้วยนะครับมันมีตัวแน่ๆแล้วผมเห็นแล้วชัวร์ๆเลยกัดด้วย แต่มันไม่ตามมากัดข้างนอกนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยมา มา มา โอ้นี่นะฮะ เห็นถึงคุณสมบัติโลกันแปดกรัมหรือยังครับ ระยะนี้ก็เรียกง่ายว่าสุดวงสวิงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโลกันอีกข้อนะครับที่มีน้ำหนักตัวถึงแปดกรัมนะครับหวังผลระยะไกลได้เลยนะครับอันนี้ผมตีที่ระยะแบบสุดวงสวิงนะครับก็กัดอยู่มุมนั้นจริงนะครับไม่ตามมากัดใกล้ๆนะฮะ มาตอนนี้เรามาซ้ำหมายนี้สักทีนะฮะอันนี้ก็เวลาเริ่มเย็นแล้วนะครับ ปลาช่อนน่าจะเริ่มลอยตัวแล้วนะฮะ อืมนุยนุยนุยตามมาตามมาตามมา โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง มาอีกสักทีหนึ่ง เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยมาอีกแล้วครับผม โอ้ยนี่ไซส์ดีด้วย โลกันนะครับเบิ้ลไปสองทีนะครับทีแรกกัดว่าวนะครับทีสองนี่เอาเลยนะฮะ จะย้ายหมายแล้วนะครับเอะใจเห็นตรงริมถนนนะครับแบบว่าเอ้ยเอาสักทีก็ได้ว่าก่อนกลับนะครับเป็นปลาช่อนไซส์ดีด้วยนะครับ มาดูผลงานปลารวมวันนี้กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ โอ้โหวันนี้นะครับ ปลารวมทั้งหมดในวันนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดแต้มนะฮะจริงๆมันมีแปดแต้มนะแต่ว่าแต้มหนึ่งเนี่ยมันได้กระโดดออกไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือเจ็ดแต้มนะครับไซส์นี่กำลังสวยๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่านะครับทำสำเร็จนะครับผมครับเข้าไปก่อนใจร่มๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้าน ผลงานนี่นะครับโลกันนะครับ เป็นผู้พิชิตปลาช่อนนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นบราซอนนะครับเวท แปดขีดสิบหก นะครับลอกก็จะเป็น Steez Limited นะครับส่วนสายก็จะเป็น พี อี สาม นะครับวันนี้ก็เป็นผลงานของโลกันล้วนๆเลยนะครับในการตะลุยหมายนาน้ำท่วมนะครับที่กำลังจะเหือดแห้งในอีกไม่ช้านี้นะครับตอนนี้นาหลายพื้นที่กำลังสูบน้ำออกแล้วนะครับเตรียมที่จะทำนาชุดใหม่แล้วนะครับก็รู้สึกเสียดายนะครับเพราะว่าปีนี้ยังถล่มไม่เท่าไหร่นะครับเลยไงว่างานปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับเจอกันอีกทีปีหน้านะครับผมแต่ว่าโลกันยังอยู่นะโลกันยังตกได้อยู่สำหรับวันนี้นะครับผมก็รอดแห้วอีกเช่นเคยนะครับสงสัยอาจจะได้เพราะว่านี่นะครับเสื้อใหม่ครับมันหมานะมันหมานะครับก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะว่าผมจะไปที่ไหนต่อครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ สองถึงห้า นะครับงาน ที เอฟ อี ที่เซ็นทรัลบางนาครับไปเจอกับผมได้เลยนะครับที่บูธ Thai Street Fishing นะครับผมก็วันนี้ต้องขอตัวลาแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม